สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศถนนพระรามที่๒กันอีก เหมือนเดิมนะครับ เริ่มจาก โลตัสนะครับฝั่งขาออกเดี๋ยวผมก็จะไปยูเทิร์น ใต้สะพานนะครับ เช้าวันจันทร์นะครับวันที่ ถ่ายนี้นะครับจะเข้าไป ส่งของนะครับ ที่ตลาดโบเบ้นะ เราก็มาดูบรรยากาศของ การก่อสร้างนะครับอัปเดตงานก่อสร้างทางยกระดับ ถนนพระรามที่สองกันนะครับ วันนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เก้าโมงกว่า ออกซ้ายนะครับไปบางแคแล้วก็ขึ้นทางด่วนนะ มอเตอร์เวย์นะครับผมจะยูเทิร์น ใต้สะพานต่างระดับบางขุนเทียน อันนี้เป็นสะพานต่างระดับนะครับ ที่ไปทางสมุทรสาครนะ จากกรุงเทพออกไปนะครับ รีวิวการใช้รถใช้ถนนนะครับดูรถดูถนนกับช่อง Bao rin โดยเฉพาะถนนพระรามที่สองนะครับเป็นถนนยอดนิยมนะครับตอนนี้ เพราะว่าเป็นถนนที่กว้างนะครับแล้วก็มีการก่อสร้าง ทางยกระดับทางด่วนนะ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับตอนนี้ ทางนี้จะเป็นฝั่งขาเข้านะครับมุ่งหน้าไปทางบางมดดาวคะนอง ผมเข้าไปที่พาหุรัตน์โบเบนะครับก็จะ ไปทางดาวคะนองนะ แล้วก็เข้าไปวงเวียนใหญ่นะครับข้ามสะพานพุทธ ไปทางสี่แยกบ้านแขกแล้วก็ข้ามสะพานพุทธนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป พาหุรัตน์เสาชิงช้านะครับแล้วก็ต่อไปที่ ตลาดโบเบนะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ การใช้รถใช้ถนนนะครับในถนนพระรามสอง ในกรุงเทพมหานครนะครับ การก่อสร้างก็ คืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะ คาดว่าอีกไม่นานนะครับก็จะเสร็จ จุดนี้ก็อยู่แถวๆโลตัสบิ๊กซีนะครับพระรามสอง เป็นจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งนะครับ เสาจะเยอะนะ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วิ่งกันสบายเลย ที่ถ่ายนี่เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี่พ่อค้าแม่ค้าตาม ฟุตบาททางเท้านะครับก็จะหยุด เดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าตาม ทางเท้าหรือว่าฟุตบาทนี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ เขาไม่ให้ขายกันนะขายก็น้อยนะครับ บรรยากาศก็มีเมฆเยอะนะครับ ยังไม่มีแดดนะ ภาพก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ รถก็ฟิล์มหนานะครับ ปกติแล้วกล้องตัวนี้จะถ่ายภาพชัดมากนะครับกล้อง GoPro สังเกตก้อนเมฆนะครับเราจะเห็นรายละเอียดของก้อนเมฆนี่ชัดเจนเลย ก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับ ไม่เหมือนกล้อง ทั่วไปนะครับ GoPro นี่ ใช้ดีนะครับแต่ว่า รถผมมันฟิล์มหนาไปหน่อยนะครับก็เลยจะดูมืดๆไปนิดนึงนะ เซ็นทรัลนะครับตอนนี้ก็อยู่แถวเซ็นทรัลบิ๊กซี สาขาพระรามสองนะครับเซ็นทรัล พลาซ่านะ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับไม่ได้เข้าไปนานแล้วนะครับห้างเซ็นทรัล อาจจะเงียบเหงาเหมือนกับห้างอื่นหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ตลาดก็จะเงียบเหงานะครับไม่ค่อยคึกคัก ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนามาแล้วนะครับ โรงเรียนเปิดเทอม คนตกงานนะครับแล้วก็ เงินทองก็หายากนะครับช่วงนี้ผมก็นานๆจะได้ส่งที บางทีก็อาทิตย์ละครั้งนะครับส่งของ บางทีก็สองอาทิตย์ส่งครั้งหนึ่งนะ ทำ แบบสำเร็จนะครับเสร็จแล้วค่อยส่ง ไปส่งที่โบเบ้นะครับโบเบ้ก็เงียบนะช่วงนี้ พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นกันเป็นแถวเลยนะ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ <laughs> ตอนนี้ แรงงานจากเพื่อนบ้านก็หลั่งไหลเข้ามาก็เยอะนะครับทั้งลาว เขมรนะครับพม่านะครับ ไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรกันนะครับมีงานให้ทำหรือเปล่านะ คนไทยนี่ก็ยังตกงานเยอะอยู่นะครับ เข้ามาแบบ นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาทำงานนะ อย่างที่คนลาวเข้ามานะครับ บางคนก็มาถ่ายคลิปด้วยนะครับแล้วก็มาเดินหางานนะครับถ่ายคลิปเดินหางานนะครับ อันนี้ผิดนะครับผิดกฎหมายนะครับถ้าเขาจับได้นี่ ผิดนะ มาถ่ายคลิปเดินหางานอย่างนี้ถือว่ามาแบบไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ได้เข้า เอ็ม โอ ยู นะครับ ถ้าเข้า เอ็ม โอ ยู นี่ไม่ต้องเดินหางานนะครับ ก็จะมีงานรองรับอยู่แล้วนะ มาถึงก็ไปที่ทำงานเลยนะครับก็ทำกันสองปีสี่ปีก็ว่ากันไป แต่หลายคนที่เข้ามานะครับบอกว่าอยู่ไม่ไหวแล้ว ประเทศลาวไม่มีอะไรแล้วก็เข้ามาก็มา คือ เป็นพาสปอร์ตนะครับใช้ได้หกสิบวันหรือสามสิบวันอย่างนี้นะ แล้วก็มาหางานทำนะครับ อันนี้ถือว่าแรงงานผิดกฎหมายนะครับไม่ถูกต้องก็เหมือนกับ คนไทยไป เกาหลีนะ เป็นผีน้อยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะนะครับประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยว คนเข้ามาหางานก็เยอะนะครับเพราะว่า เงินเดือนมันก็อย่างน้อยมันก็ เก้าพัน ขึ้นไปนะครับ เก้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่น นะรปภ.นี่ก็หมื่นกว่านะครับ หรือว่าทำงานตามร้าน ขายของร้านทั่วไปนะที่เดินหาสมัครงานกัน ไม่ได้เข้ากับ กรมแรงงานนะครับ ก็ถ่ายให้ดูเป็นประจำนะครับถนนพระรามสอง พี่น้องก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนคืบหน้าหรือไม่คืบหน้ายังไงนะครับผมก็ว่า ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับวันนี้รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็วิ่งกันแบบสบายๆนะครับ ผมก็จะเข้าไปส่งของนะครับวันนี้วันจันทร์นะวันที่ถ่าย ส่งเสร็จแล้วก็วันนี้จะไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะครับขากลับก็เลยไม่ได้รีวิว สะพานพระรามเก้านะ ผมก็กลับทางเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตีนทางด่วนนะครับชิดขวาก็ขึ้นทางด่วน ตรงไปก็จะบางปะแก้ว ดาวคะนองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป นะครับกับช่อง Bao rin นะครับใครชื่นชอบ บรรยากาศแบบนี้นะครับดูรถดูถนน ดูการก่อสร้างในไทยนะครับไม่รู้ว่าบางคนอาจจะมองหา คนบ้านเดียวกันอยู่หรือเปล่านะครับที่เป็นมาทำงาน ถนนพระรามสองนี่ก็มีแรงงาน เยอะนะครับที่ทำงานก่อสร้างทางยกระดับนะ ไม่รู้ว่าคนไทยหรือว่าคนต่างชาตินะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ